เรื่องราวบนท้องถนน ที่แม้จะผ่านมานานหลายปี แต่ผมก็ยังจำได้ไม่ลืม ในวันที่เราออกเดินทางในช่วงปลายฝนต้นหนาว เพื่อพาครอบครัวไปเที่ยวทางเหนือ โดยไม่คาดคิดว่า เราจะต้องเจอเหตุการณ์สุดสะพรึงอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ช่วงนั้นผมกับแฟนออกรถใหม่ จะเรียกว่าเป็นช่วงไปไหนไปกันก็ได้ ในวันเกิดเหตุ เป็นวันที่แฟนผมอยากไปเที่ยวทางเหนือ ในบรรยากาศช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศกำลังดี แต่บางช่วงก็ค่อนข้างเสี่ยงฝนฟ้าอากาศ สภาพแปรปรวนอยู่บ้าง เส้นทางที่ผมเลือก เคยมีเพื่อนหลายคนบอกผมว่า ระยะทางสายแม่ระมาด บนถนนสาย 105 อาจดูเล็กไปหน่อย แต่เป็นเส้นทางที่สะดวกในการเดินทางมุ่งหน้าแม่ฮ่องสอน ตอนนั้นผมไม่ทันคิดอะไร อาจเป็นด้วยสภาพรถของเราอย่างค่อนข้างใหม่ ความพร้อมทุกอย่าง ทำให้มองว่าการเดินทางน่าจะราบรื่นดีอยู่ ผมออกเดินทางพร้อมสัมภาระในการตั้งเต็นท์กันแบบพร้อมลุย มีแฟนผมที่นั่งด้านหน้าเป็นเพื่อน ด้านหลังจะมีหลานชายที่ตั้งใจไปพักเที่ยวบ้านญาติที่อยู่แถบชานเมืองแม่ฮ่องสอน บางช่วงมองกระจกหลังก็เห็นว่าหลับสบายใจอยู่ ด้วยความที่ยังเป็นเด็กวัยรุ่น ไม่ค่อยดื่มด่ำกับธรรมชาติสองข้างทางเหมือนผมกับแฟนสักเท่าไหร่ จังหวะที่เราออกเดินทางขับรถไปเรื่อยๆ ใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะเป็นการเดินทางไกลหลายร้อยกิโล ระหว่างนั้น ผมก็รู้อยู่ว่า ยังไงซะเราต้องผ่านช่วงขับรถในยามวิกาล โดยระยะทางและเส้นทางที่ค่อนข้างไกล แต่ด้วยปกติผมเป็นคนขับรถทางไกลสะดวก ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เส้นทางไกลเลยไม่ค่อยเป็นอุปสรรคในการเดินทางสำหรับผมเท่าไหร่นัก แต่อาจจะยกเว้นครั้งนั้น ที่บอกว่ายกเว้น เพราะผมอาจจะเคยได้ยินกิตติศัพท์ของถนนสายนี้มาค่อนข้างหลายกระแสอยู่ บางก็ว่าเป็นเส้นทางที่คนขับต้องมีการเตรียมความพร้อมมากๆ ทั้งเรื่องรถและเรื่องน้ำมันรถ โดยเฉพาะสำคัญที่สุดน่าจะเป็นพลังในตัวเอง จิตที่กล้าแข็งพอ พวกเราต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันบนถนนสาย 105 นี้ครับ ซึ่งผมก็เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี มีหลานชายที่ตีตั๋วนอนตลอดเส้นทาง คือหลับอยู่ที่เบาะหลัง ส่วนผมก็ขับรถไปเรื่อยๆ มีแฟนคอยยื่นส่งของขบเคี้ยว พอให้ไม่รู้สึกง่วง เพราะตามเส้นทางแล้ว พอเข้าช่วงอำเภอแม่ระมาดไปแล้ว ผมสังเกตดู สมัยนั้นบ้านเรือนค่อนข้างน้อยมาก อยู่ห่างกัน นานๆจะเจอสักหลัง การเดินทางมุ่งหน้าแม่ฮ่องสอนเป็นความตื่นเต้น เพราะยิ่งถนนคดเคี้ยวเท่าไหร่ กับเราไม่รู้สึกคุ้นชินเส้นทาง จะยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ช่วงเวลาที่ผมเริ่มเข้าสู่อำเภอแม่ระมาด ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี จากโพล้เพล้กลายเป็นมืดสนิท ช่วงปลายฝนต้นหนาว ด้วยความที่มีภูเขาโดยรอบ ขึ้นเขาลงเขา เส้นทางค่อนข้างจะชื้นๆอยู่สักหน่อย หลังฝนตกปรอยๆ ถนนค่อนข้างลื่น และมีไอขาวๆพุ่งขึ้นมาเป็นระยะ เหมือนไอร้อนจากใต้พื้นถนนที่ค่อยๆล่องลอย บางช่วงบางตอนเป็นรูปร่างราวกับคนทรงศีลเดินล่องลอยผ่านไปมา ช่วงเวลายิ่งมืดยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ ผมพยายามตั้งสติขับรถด้วยความเร็วที่ไม่สูงเกินไป ขับไปเรื่อยๆสักระยะ ช่วงหนึ่งที่เป็นทางโค้ง มีต้นไม้ข้างทางปกคลุมมากมาย ช่วงนั้นอาจดูแล้วรกร้างอยู่สักหน่อย แทบไม่มีบ้านเรือนผู้คนอยู่เลย ผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องเตรียมความพร้อม เพราะหาจุดพักรถแทบไม่เจอจริงๆ ต้องขับด้วยระยะทางค่อนข้างยาวไกล กว่าจะถึงเขตชุมชน ช่วงทางโค้งช่วงหนึ่งที่ผมยังจดจำแม่นยำมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นโค้งที่ไม่ได้หักศอกอะไรมากมาย แต่จังหวะที่แอบลงเนินเล็กๆ ก็ต้องลดความเร็วลงหน่อย จังหวะนั้นเองครับ ผมรู้สึกเหมือนมีเงาดำที่ชัดเจนมากๆ จากแสงไฟหน้ารถเท่านั้นที่ส่องผ่านไป เพราะไฟส่องสว่างสองข้างทางแทบหาไม่เจอกันเลย จังหวะนั้นที่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ เงาดำคล้ายๆคนตัวสูงใหญ่ ค่อยๆเคลื่อนผ่านจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน ผมรู้สึกถึงเสียงลมพัดผ่าน ทั้งที่เราอยู่ภายในรถ แอร์เย็นจัดจนกระจกแทบเป็นฝ้าด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าเสียงนั่นมันดังเข้ามาถึงหูผมได้ยังไง ใช่ครับ เสียงมันเหมือนลมที่แหวกอากาศ แต่ผ่านเข้ามาถึงในห้องโดยสารรถได้ยังไง อะไรจะผ่านทะลุมาได้ขนาดนั้น วินาทีที่เห็น ผมแอบแตะเบรกเบาๆ แต่แฟนผมคงรู้สึกได้ถึงความที่รถชะลอความเร็วลง เลยหันมาถามผมว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ผมก็กลัวว่าเธอจะตื่นกลัว แต่อีกมุมหนึ่งก็เชื่อเลยว่าเธอคงไม่เห็นในสิ่งที่ผมเห็นแน่ๆ ผมคงจะเห็นอยู่เพียงคนเดียว ไม่มีพยานแบบนี้ เป็นไปได้ว่าตาฝาด หรือจินตนาการไปเองหรือเปล่า ผมก็เริ่มมึนๆในตอนนั้น แต่ถ้าถามความมั่นใจ ผมก็มั่นใจว่าผมไม่ได้ตาฝาดไปแน่ๆ เงาดำนั่นพุ่งผ่านรถไป ตรงช่วงโค้งนั้นพอดีจริงๆ คำตอบที่แฟนผมได้ไป ก็คือคำว่าไม่มีอะไร แค่ชะลอช่วงโค้งลาดชันตามปกติ แฟนผมก็พยักหน้า ก่อนช่วยมองทาง มองตรงไปบนถนนสายยาวไกล ที่น่าจะอีกเกือบ100 กิโลกว่าจะเข้าเขตชุมชน ระหว่างทางแม้ไม่มีจุดพักรถ แต่ก็ยังนับว่าพอได้เห็นศาลาริมทาง ถูกปลูกสร้างไว้เป็นระยะ น่าจะสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่แล่นผ่านมา เท่าที่ผมเห็นค่อนข้างน้อยมากครับ แม้แต่รถยนต์ก็ยังนานๆ จะแซงผ่านไปสักคัน ถนนสายนั้นเลยยิ่งเพิ่มความเงียบเหงาวังเวงอย่างบอกไม่ถูก จังหวะที่รถกำลังจะเคลื่อนผ่านศาลาริมทางช่วงหนึ่ง ผมสังเกตเห็นอาการสะดุ้งนิดๆของแฟน ทำให้หันไปมองตาม แวบหนึ่ง ผมเห็นคล้ายร่างของใครบางคน นั่งอยู่ในศาลา แต่มืดค่ำป่านนี้ ถ้าไม่มีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์จอดอยู่ตามไหล่ทาง จะมีใครมานั่งอยู่ในศาลานั้นได้ ผมคิดอยู่ในใจไม่กล้าพูดอะไรออกมา เชื่อว่าแฟนผมก็คงเหมือนกัน ระหว่างที่เราต่างคนต่างคิด ผมรู้สึกเหมือนได้กลิ่นเหม็นเน่า คล้ายๆซากสัตว์ตายค้างอยู่ในรถ ทั้งที่ก่อนออกเดินทางมา ผมได้เข้าคาแคร์ล้างรถ ทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อย รถไม่เคยมีประวัตินกหนูตายคารถสักตัวเดียว แต่กลิ่นเหม็นเน่าฉุนจัดผ่านเข้ามาตลบอบอวน จนแฟนผมต้องเอื้อมไปกดเพิ่มสเปรย์น้ำหอมในรถ ซึ่งมันแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย เหมือนกลิ่นจะทวีความรุนแรงขึ้นด้วยซ้ำ เกิดอะไรขึ้นกันนะ ระหว่างนั้นเราต่างคนต่างนิ่งอึ้งกันไป ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แฟนผมก็ยังคงนั่งมองทางข้างหน้า ผมก็ตั้งสติขับรถต่อไป ในใจภาวนาให้เราทั้งหมดเดินทางปลอดภัยราบรื่น ตลอดเส้นทางสาย 105 นี้ ไปจนถึงเส้นทางสายหลักเขตเมือง ที่มีไฟฟ้าส่องสว่าง และดูจะปลอดภัยกว่านี้ จังหวะที่ขับรถไปเรื่อยๆนั่นเอง แม้กลิ่นจะจางลงไปบ้าง แต่ก็ยังคงพอได้กลิ่นจางๆอยู่ จังหวะหนึ่ง ผมมองกระจกมองหลังว่าหลานชายยังหลับอยู่ หรือตื่นขึ้นมาบ้างแล้ว แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้ผมถึงกับสะดุ้งสุดตัว เบาะด้านหลังผมไม่ได้มีแค่หลานชายที่นอนอยู่ แต่มีเงาดำทะมึนคล้ายร่างคนที่ถูกเผาไหม้เกรียมนั่งอยู่ด้วย จังหวะที่ผมสะดุ้งชั่วพริบตาเดียวจริงๆ เมื่อมองกระจกหลังอีกที ภาพนั้นก็หายไป แต่ถึงแม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ผมก็อดที่จะใจเต้นระทึกไม่ได้ครับ มันไม่ใช่อุปทานหรือตาฝาดมโนไปเองแน่ๆ ภาพที่เห็นมันชัดเจนชวนให้ขนหัวลุกเลยทีเดียว หรือนั่นคือเจ้าของกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนในรถของผม ผมขับรถไปสวดมนต์ภาวนาในใจไปด้วย เคยมีเพื่อนผมคนหนึ่งแนะนำว่า ถ้าเมื่อไหร่เราขับรถทางไกล แล้วเจอเหตุการณ์แปลกๆ ที่ทำให้เรามั่นใจว่าไม่ใช่คนแน่ๆ ที่โดยสารร่วมมาในรถของเรา ให้สวดบทพาหุงเลยครับ เพราะคาถาพาหุงจะช่วยไล่ผีออกจากรถของเราได้ ผมเองแม้จะไม่ได้ถือศีลอะไรเคร่งครัดมากนัก แต่ก็แค่พอสวดได้ ส่วนจะได้ผลแค่ไหน ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะในชีวิตไม่เคยเจอเหตุการณ์สุดสะพรึง ลี้ลับเหนือธรรมชาติขนาดนี้มาก่อน นี่อาจเป็นครั้งแรกบนถนนสาย 105 ในชีวิตของผมเลย จังหวะที่รถของเรายังคงมุ่งตรงไปข้างหน้า มีเพื่อนร่วมทางผ่านสวนทางมา หรือบางคันพยายามวิ่งแซงขึ้นไป เพราะผมขับรถไม่เร็วมากนัก แต่ถึงจุดหนึ่งจะเรียกว่าเป็นจุดอับที่ค่อนข้างแปลกอยู่สักหน่อย เท่าที่ผมสังเกตเห็น จุดนั้นเป็นเส้นทางตรงไปยาวๆ แต่ที่ผมบอกว่าอับ ก็เพราะข้างทางมันเป็นป่ารกทึบมาก บ้านผู้คนแทบหาไม่เจอเลยในเวลานั้น แต่ก็ได้แต่คิดว่า อีกไม่ไกลเราก็จะผ่านจุดวิกฤตกันไปได้แล้ว ตอนเดินทางกลับมีเส้นทางอื่น ผมคงเปลี่ยนเส้นทางแน่ๆ เริ่มรู้สึกแล้วว่าที่เขาร่ำลือกัน มันก็น่าจะเป็นไปได้จริงๆนั่นแหละ คิดดูเถอะว่าบ้านเรือนผู้คนก็แทบไม่มี แต่ไม่รู้ว่าเสียงสุนัขเห่าหอนล่องลอยมาจากทางไหน ยิ่งมืดยิ่งเย็นจัด อากาศในสภาพที่เปิดแอร์ฉ่ำๆในรถ ถึงกับทำให้ผมขนลุกขึ้นมาเฉยๆ ตลอดเส้นทางเราเจออะไรกันมากมาย ที่ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า สิ่งที่เห็นมันคืออะไรกันแน่ ถ้าเป็นพลังงานบางอย่าง มันก็คงลึกลับเกินกว่าจะอธิบายได้จริงๆ จังหวะนั้นผมแทบลืมหายใจ เมื่อมุมอับที่ว่า เหมือนมีเงาดำทะมึน พาดผ่านจากฟากหนึ่งของถนนเล็กๆ ไปอีกฝั่งหนึ่ง ลักษณะคล้ายมีคนตัวสูงใหญ่ยืนอยู่อีกฝั่ง ทำให้เกิดเงาดำพาดผ่านถนนช่วงหน้ารถที่ไฟหน้ารถส่องกระทบ ซึ่งเป็นธรรมดาอยู่เองที่สัญชาตญาณของคนเรา ทำให้อดที่จะหันไปมองที่มาของเงานั้นไม่ได้ ในครั้งนั้นไม่ใช่แค่ผมที่มองเห็นบางสิ่ง แต่แฟนผมก็ถึงกับผงะไปเหมือนกัน ภาพที่เห็นเป็นรูปลักษณ์คล้ายเปรตที่มายืนขอส่วนบุญ ตัวสูงใหญ่ มือใหญ่ราวกับใบตาล พยายามโบกมือขอความช่วยเหลือ หรือบางทีอาจแค่เงาของมือเขาเท่านั้น ที่พาดผ่านเป็นเงาดำ ด้วยความใหญ่โตของฝ่ามือหนาๆ เท่านั้นเองครับ ผมแทบเร่งเครื่องยนต์ให้เร็วขึ้น จะว่าหนีในสิ่งที่เห็น ภาพตรงหน้าเหล่านั้นก็ได้ สัพเพสัตตา ผมแผ่เมตตาอยู่ในใจ ขับรถตรงไปอย่างไว มันไวจนหลานชายแทบจะงัวเงียตื่นขึ้นมาแบบงงๆ เขาอาจจะรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงของรถก็ได้ โชคดีแค่ไหนที่ไม่ใช่ช่วงทางโค้ง ที่อาจเสี่ยงประสบอุบัติเหตุเอาง่ายๆ จากจุดนั้นไม่ไกล ผมเริ่มเห็นแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ มีแสงไฟถนนเรียงราย เราถึงเขตชุมชนกันสักที ผมหันไปยิ้มอ่อนกับแฟน ไม่ว่าช่วงเวลาอันหฤโหดจะยาวขนาดไหน แต่อย่างน้อยเราก็เห็นถึงแสงสว่างที่ทำให้เรายิ้มได้ การหลุดพ้นจากประสบการณ์หลอนทั้งหมดทั้งมวลนั้น นับว่าเป็นบุญของผมและแฟนจริงๆ อย่างน้อยที่สุด เราก็ขับรถผ่านช่วงวิกฤตบนถนนสาย 105 นั้นมาได้อย่างเหลือเชื่อ และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อผมถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แม่อุ้ยพ่ออุ้ยที่ผมเล่าเรื่องราวที่เจอให้ฟัง ท่านก็ได้บอกว่า พวกเขามาขอส่วนบุญ เราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขา เราไม่มีจิตคิดร้าย อะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้ แต่ถนนสายนั้นมีผู้คนล้มตายกันมาก ผ่านพ้นมานานหลายสิบปี ถ้าไม่จำเป็น มีเส้นทางอื่น แม้จะช้ากว่าสักนิด แต่ปลอดภัยกว่า ลูกก็เลือกทางนั้นกันดีกว่านะ ได้ฟังอย่างนั้น ผมกับแฟนก็หันมาสบตา มองหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นสัญญาณว่า อย่างไงซะช่วงเดินทางกลับ เราก็จะไม่ผ่านเส้นทางสายนั้นอีกแน่ๆ เพราะนอกจากเปรตมาขอส่วนบุญแล้ว แม่อุ้ยอย่างว่า อาจมีวิญญาณผีตายโหงที่กระโดดขอขึ้นรถมาด้วย พวกเราถึงได้กลิ่นเหม็นเน่า จนเมื่อผมสวดมนต์กลิ่นเหล่านั้นก็หายไป เพราะเราได้ไล่ให้เขาลงจากรถไปแล้ว ผมก็ได้แต่ยกมือไหว้ขอบคุณพ่ออุ้ยแม่อุ้ย อย่างน้อยที่สุด ผมก็ยังอุ่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแน่ๆ เพราะอย่างไงซะ เราก็จะไม่ผ่านเส้นทางสายเดิม สายที่ชวนขนหัวลุกสายนั้นอีกแล้วแน่ๆ เรื่องราวบนเส้นทางสาย 105 ประสบการณ์สุดระทึกในช่วงหนึ่งของชีวิต แม้จะผ่านมานานแล้ว แต่ผมกับแฟนก็ยังจำเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ดี ต่างคนต่างคิดเสมอว่า เราต่างโชคดีที่ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆเกิดขึ้น มีเพียงประสบการณ์หลอนเท่านั้นที่ทิ้งไว้เป็นความทรงจำหลอนๆ ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตการเดินทางของเราสองคนในครั้งนั้น ซึ่งนานมาแล้วที่ผ่านมาหลายสิบปี